ที่แห่งนี้มีรักให้เธอ
ครับวันนี้รายการลูกทุ่งคนประกันของเฮากาสิขอนำพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปรู้จักแบบประกันง่ายๆที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงและทำได้แบบสบายกระเป๋านั้นก็คือแบบประกัน ยี่สิบ พี แอล พี นะครับหรือพาแบบมีเงินปันผลและก็ควบอนุสัญญาคุ้มครองเกี่ยวกับ เจ็ดโรคร้ายแรงและก็ชดเชยรายวันกรณีพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นจังใดเฮาไปลองติดตามรับชมรับฟังด้วยกันได้เลยครับ
อีกหลังของทุกคนที่
ครับทีนี้เราก็มาดูมาเบิ่งแบบประกันที่เราเว้าถึงเมื่อตะกี้ เอ ไอ เอ ยี่สิบ พา อ่า ยี่สิบ เพไลท์พานะครับคุ้มครองยาวนานปลอดภัยเพิ่มความอุ่นใจให้ครอบครัวมื้อนี้อ่าเฮาสิมาทำความเข้าใจและรู้จักกับแบบประกันที่หลากหลายแต่เราจะไม่พูดถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับตัวอื่นเราจะเอาแค่ ยี่สิบ เพไลท์พาแบบมีเงินปันผลแล้วก็ควบอนุสัญญาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวที่มีชดเชยรายวันด้วยนะครับด้วยทุนประกันที่ สองแสน และก็ควบอนุสัญญาอีก สองแสน ซึ่งก็คุ้มครองอยู่ที่เจ็ดโรคร้ายแรงรวมทั้งชดเชยรายวันนะครับสองหน่วยก็จะชดเชยรายวันคืนละ สองพัน นะครับเป็นอย่างไรไปลองติดตามรับชมกันต่อนะครับ วันนี้เราก็เน้นสัญญาหลักนะครับก็คือ ทุนประกันที่ สองแสน เมื่อนี้นะครับแล้วก็สัญญาเพิ่มเติมที่เราซื้อเข้ามาเปรียบเสมือนข้าวเปล่าเปรียบเสมือนกับข้าวตัวนี้นะครับอาจจะเป็นต้มเป็นแกงเป็นก้อยเป็นลาบหรืออย่างก็แล้วแต่นะครับแต่เราจะจัดให้หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับอ่ะไปเบิ่งดูไปประกันใช้เงินหรือชำระเบี้ยประกันหลายหน่อยส่ำใดนะครับอันนี้แบบราคาย่อมเยานะครับใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ ถือว่าสบายสบายนะครับสบายเงินในกระเป๋าเฉลี่ยเดือนละ สี่ห้าร้อย เท่านั้นนะครับเนาะแต่คุ้มครองอยู่ที่ สี่แสน นะครับด้วยนี่แหละครับเขามีหน้าที่ส่งเบี้ยประกัน ทุกปีหรือปีละครั้งนะครับรวมทั้งหมดก็ยี่สิบครั้งครบยี่สิบครั้งหยุดส่งตัวนี้แต่จะคุ้มครองยาวไปจนถึงอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับก็ดังตัวอย่างแบบนี้เนาะ ส่งยี่สิบครั้งไปเรื่อยๆหยุดที่ปีที่ยี่สิบเมื่อครบนะครับหลังจากนั้นก็คุ้มครองยาวไปถึงเก้าสิบเก้าปีเพียงแค่ชำระเบี้ยประกันทึกๆเนาะพี่น้องเนาะ ทึกจังใดนะครับทุนประกันที่ หนึ่งแสนนะครับยกกรณีอายุเพศชายนะครับอายุสามสิบห้าปีนะครับ ในเคสนี้กรณีเคสนี้นะครับ ก็เบี้ยประกันสามสิบห้าปีอยู่ที่ เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทแต่มื้อนี้สีให้เฮ็ดทุนประกันที่ สองแสน นะครับก็คือประมาณปีละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ดูเนาะเอาไปเบิ่งผลประโยชน์ที่เราจะได้เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คืออนุสัญญา เอ ไอ เอ Health Cancer นะครับสัญญาเพิ่มเติมผลประโยชน์เกี่ยวกับมรณกรรมและการรักษาในโรงพยาบาล วันนี้ถ้าเราซื้อที่ หนึ่ง หน่วยนะครับก็คือ หนึ่งแสน ตัวชดเชยรายวันกรณีพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเนื่องจากในหกโรคเจ็ดโรคนั้นเราก็จะได้ชดเชยคืนละพันนะครับสูงสุดไม่เกินห้าร้อยวัน แต่ถ้าทุน สองแสน ก็จะเป็นคืนละ สองพัน สูงสุดไม่เกินห้าร้อยวัน ถ้าพักรักษาตัวครบห้าร้อยวันก็เท่ากับหนึ่งล้านบาทนะครับเปรียบเสมือนเราได้สำรองเงินไว้ดูแลตนเองเนาะ กะมีการคุ้มครองโรคอะไรบ้างก็ดูตามนี้นะครับโรคร้ายแรงที่ได้รับความคุ้มครองภายใต้สัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Health Cancer ชนิด โรคมะเร็งระยะไม่ลุกลาม สอง ก็คือโรคมะเร็งระยะลุกลาม สาม โรคโปลิโอ สี่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังชนิดถุงลมโป่งพอง แล้วก็โรค กล้ามเนื้อเสื่อมนะครับโรคที่หกโรคระบบประสาทมัลติเพิลสเคอโรซิสนะครับแล้วก็โรคที่เจ็ดโรคตับแข็งอันนี้ระยะผ่านเวลารอคอยเพียงแค่สามสิบวันเท่านั้นนะครับนับจากกรมธรรม์มีผลคุ้มครองนะครับอ่าเปลี่ยนอย่างไรเราไปเบิ่งสรุปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือสรุปผลก็คือง่ายๆสบายๆกระเป๋า เอ ไอ เอ ยี่สิบ เพไลฟ์พาคุ้มครองยาวนานปลอดภัยเพิ่มความอุ่นใจให้คนที่คุณรักในครอบครัวด้วยทุนประกันที่ สองแสน บาทบวกอนุสัญญาเจ็ดโรคร้ายแรงคุ้มครองกรณีเสียชีวิตทั่วไปนะครับอยู่ที่ สองแสน เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไปเสียกรณีคุ้มครองเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุก็อยู่ที่ สองแสน แต่ถ้าท่านเสียชีวิต ด้วยเจ็ดโรคร้ายแรงก็จะเป็น สองแสน บวกกับอีกทุนประกันหลัก สองแสน เท่ากับ สี่แสน กรณีพักรักษาตัวเราพูดไปแล้วเนาะเมื่อตะกี้ก็คือชดเชยรายวันคืนละ สองพัน ถ้าพัก รักษาตัวครบห้าร้อยวันเท่ากับหนึ่งล้านบาท นะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังหรือ คุณลูกค้า มีหน้าที่ชำระเบี้ยประกันแบบง่ายๆสบายกระเป๋าแค่ปีละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นหรือจะแบ่งชำระเป็นปีละสองครั้งครับรายหกเดือน สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก บาทหรือ แตงโมลูกหนึ่งครับผ่าเป็นสี่ส่วนสามเดือนเจอเจอกันครั้งหนึ่งครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นหรือจะชำระเบี้ยแบบรายเดือนหักบัญชีก็ได้ตาม สบายสบายสำหรับคุณลูกค้าก็คือห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับเนาะสนใจติดต่อนะครับสอบถามผลประโยชน์ต่างๆสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อตัวแทนใกล้บ้านท่านส่วนนี้ก็สแกน คิว อาร์ Code และหรือหมายเลขโทรศัพท์นนทวัฒน์โชติกิติศักดิ์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า หนึ่ง ย้ำครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า หนึ่ง ครับ
บ้านหลังนี้ชื่อว่า เอ ไอ เอ